เรื่องย่อนิยาย การล่มสลายของเหล็กบวกโชคลาภของชาติ สงครามแห่งโชคชะตาของชาติกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกแบบสุ่มจากประเทศต่างๆจะปลุกความสามารถพิเศษและเข้าสู่สนามรบแห่งโชคชะตาของชาติ ความพ่ายแพ้ครั้งหนึ่งจะทำให้ดินแดนของคุณลดลงครึ่งหนึ่ง ความพ่ายแพ้ครั้งที่สองนำมาซึ่งภัยพิบัติทางธรรมชาติ และความพ่ายแพ้ครั้งที่สามนำไปสู่การทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ เคลูผู้ย้ายถิ่นฐานมาจากอีกโลกหนึ่ง ได้นำระบบการเล่นบทบาทจักรพรรดินีมาด้วยเธอรับบทเป็นเซอาริลดราซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมสงครามคนแรกๆและนำพาอาณาจักรมังกรไปสู่ชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ แม้ว่าผู้เข้าร่วมจากประเทศอื่นๆจะมีอาวุธปืนและมีความสามารถที่แข็งแกร่ง แต่สถานการณ์ทางฝั่งจีนกลับค่อนข้างน่าขบขัน หญิงสาวผมสีฟ้าผู้ถือหมากรุกออกเดินทางอีกครั้งในเส้นทางแห่งไฟเพื่อต่อสู้กับชะตากรรมของชาติของเธอในสงคราม เมื่อมาถึงสนามรบแห่งโชคชะตาของชาติ เมืองรัฐที่สาบสูญฉันคิดว่าคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แต่กลับกลายเป็นโอมะที่ถูกกระแสน้ำดำรุกราน เคอลู่ยิ้มที่นี่ไม่ใช่บ้านเหรอ ชาวต่างชาติก็หัวเราะตามไปด้วยและแชทสดก็เต็มไปด้วยคำพูดประชดประชัน นี่มันอะไรกัน อาณาจักรมังกรขี้ขลาด เตรียมตัวรับการทำลายล้างได้เลย ทักษะหมากรุกของคุณจะมีประโยชน์อะไร ถ้าคุณเป็นปรมาจารย์หมากรุก ใครจะเล่นหมากรุกกับคุณในสนามรบ อาณาจักรมังกรจะไม่มีวันสูญสิ้น ข้าจะเอามันเอง บ้าเอ้ย ทาสอาณาจักรมังกร พวกเราจะจับพวกมันให้ได้ เมื่อเข้าสู่สนามประลองเก้ แอล ยู ก็เผชิญหน้ากับนักสู้แบล็คไทที่น่าเกรงขามทันที เมื่อเผชิญกับวิกฤตเก้ แอล ยู ยังคงสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ เขาโยน ควีน ข้ามไหล่แล้วมันก็ปรากฏเป็นแฮททาเว เพื่อนคุณระเบิดแล้ว ลูกหลานทองคำผู้ออกเดินทางเพื่อแสวงหาไฟ เจ้าพร้อมที่จะมาเป็นเบี้ยของข้าหรือยัง ร่วมกับซีซ่าเราจะพิชิตโลกนี้